สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับช่อง ploy boow chanel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ผีพยาบาลค่ะ ถ้างั้นเราก็ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง เฮ้ย วันนี้เราเข้าเวรดึกด้วยนี่นะ ต้องรีบไปแล้วสามทุ่มแล้วเนี่ย อย่างแรกขอไปอาบน้ำก่อนก็แล้วกัน ลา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  น้ำเย็นเย็น ให้อาบน้ำเสร็จแล้วไปเปลี่ยนชุด ไม่รู้ว่าเพื่อนจะอยู่ไหม แต่งตัวเสร็จแล้ว รีบไปดีกว่ารีบรีบไป อุ๊ย ก็ค่ำแล้วนี่ น่ากลัวจังเลย ขับรถไปเปิดไฟด้วย อืม มองเห็นทางชัดเจนเลย ถ้าเกิดเปิดไฟ เฮ้ย เอ๊ะ คุณป้าวิ่งหนีอะไรน่ะ เอ๊ะ นั่นรถ คุณหมอนี่ งั้นจอดก่อนดีกว่า ชึง ปิดไฟปิดไฟ เสร็จละ เฮ้ย เข้าโรงพยาบาลดีกว่า คนยังไม่หมดเลย เฮ้ย คุณหมอจะอยู่ไหมนะ เห็นรถอยู่ มาฝากคันเยอะมากคนเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะ คุณหมอยังไม่กลับเลยเหรอ ยังเลยอะแก หู คุณหมอทั้งขยัน ทั้งหล่อ หืม นี่คือสเปคฉันเลยแก เฮ้ยแก ฉันเตือนแกไว้นะ คุณหมออ่ะเขามีแฟนแล้ว อืม อืมอืม ไปรีบไปทำงาน เออโอเคโอเคแก เฮ้ยลืมไปเลย เชิญคิวแรกเลยค่ะ คิวแรกค่ะ นี่แกฉันกลับบ้านก่อนนะ จ้า ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ จ้า เฮ้ยเหนื่อยจังเลยเป็นพยาบาลนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ทำงานเข้าเวรดึกอีก ฉันเมื่อยคอไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยกลับบ้านกลับบ้านจะได้ไปอาบน้ำนอน เฮ้ย ไอ้ เกือบชนคนแน่ หืม รีบไปอาบน้ำนอนดีกว่า ไม่ต้องอาบน้ำก็ได้มั้ง นอนเลยก็ได้ เฮ้ย คอกพิวคอกพิวเฮ้ยเช้าแล้ววันนี้ ต้องไปทำงานอีก เฮ้ย เอารถฉันหายไปไหน อ้อลืมไป จอดอยู่นี่นี่เอง เฮ้ยหาตั้งนาน วันนี้ฉันไม่มีเวรค่ำนี่นา วันนี้ฉันไม่ได้เข้าเวรดึกด้วยสินะ โอ้ยรถใครล่ะเนี่ย เฮ้ย จอดไม่เป็นที่เป็นทางเลย โอ้โหมาถึงก็มี คนไข้มารอเลยเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะคุณหมอสุชาติสวัสดีครับคุณหมอสุชาติ อ่าอ่าสวัสดีจ้ะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนรีบทำงานนะครับ ค่ะ ครับ เฮ้ยคนก็เยอะเยอะ ทำงานก่อนดีกว่า ฮะเช้าแล้วเหรอเนี่ยไม่ วันนี้ ต้องไปทำงานอีกแล้ว เย้ น้ำก็เย็นเย็นเหมือนเดิมเลย สดชื่น เดี๋ยวค่อยไปซื้อข้าวกินก็ได้ ชุดไหนนะ เฮ้ยกว่าจะหาชุดตั้งนานแน่ เฮ้ยไปไปไป เฮ้ย ต้องไปสวัสดีคุณหมอสุชาติสักหน่อยแล้ว เฮ้ยยะ หรือว่าฉันเป็นคนมาสายที่สุดในโรงพยาบาลนี้หรือเปล่านะ ก็ไม่น่านะ เฮ้ย นั่นรถใครอ่ะจอดไม่เป็นที่เป็นทางเลย อืม จอดรถรีบเข้าไป เดี๋ยวทำงานสายอีกเออ รถใครไม่รู้เหยียบไปเลย เฮ้ย คนไข้ยังเหมือนเดิมอ้าวสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อ้าวส้มโอ ไงแก คนเยอะมากเลยตอนเช้า อ๋อ เดี๋ยวอ่อม เดี๋ยวฉันไปสวัสดีคุณหมอสุชาติหน่อยละกันนะ จ้า ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือยังนะ มาแล้วด้วย เอ่อ สวัสดีค่ะคุณหมอสุชาติ อ้าว สวัสดีครับพลอย เอ่อ วันนี้ผม ผมอะไรเหรอคะ ผมนัดคุณไปกินข้าวนะครับ ได้ค่ะ ร้านไหนเหรอคะ แถวๆนี้แหละครับ ค่ะ นั้น เดี๋ยวดิฉันไปตรวจคนไข้ก่อนนะคะ ครับผมคุณพลอย อ่ะ ห้องหญิงก่อนก็แล้วกัน ยังไม่มีใครตื่นเลยล่ะเนี่ย คนคนไข้คะ คนไข้คะ ตื่นมาทานอาหารก่อนค่ะ กินเยอะๆนะคะ ค่ะ ยังไม่ตื่นกันอีก โอ้โห ใครบอกให้นอนท่านี้เนี่ย คนก็ตื่นได้แล้วค่ะ คนไข้ กางเกงขาดแล้วเห็นไหม <laughs> อ๋อ ไม่ตื่น หลับสนิทเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย แล้วนัดคุณพลอยไว้ไปกินข้าววันนี้นี่นะ ไปไป อ้าว สวัสดีค่ะคุณสุชาติ สวัสดีครับคุณพลอย วันนี้ผมนัดคุณไปกินข้าวอะครับ อ๋อ ฉันไม่ลืมเลยค่ะ งั้นก็ตามผมมานะครับ ค่ะ คุณอยากกินอะไรล่ะ เดี๋ยวผมเลี้ยง เออ ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ พลอยเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ผมเลี้ยงด้วยใจจริงๆ แล้วแต่คุณสุชาติจะกินเถอะค่ะ พลอยกินได้หมด โอเคครับ งั้นเอาเป็นเนื้อย่างนะครับ ฉันไม่ชอบกินเนื้อย่างค่ะ เอา ไหนบอกว่าตามใจผม นี่เหรอผู้หญิงเขาเรียกว่าตามใจอะ งั้นกินข้าวแกงกะหรี่ก็ได้ค่ะ อ๋อ โอเคครับ เชิญเลยครับคุณพลอย นั่งตรงไหนดีครับ ข้างนอกก็ได้ค่ะ โอเคครับ หืม อร่อยมากๆเลยค่ะ คุณสุชาติ แหม มากินกับผมเนี่ย หวานจังเลยนะครับ มดจะขึ้นแล้วค่ะ แล้วไปไหนต่อดีคะ ไปโรงแรมครับ เอ่อ ไปโรงแรมทำไมเหรอคะ เธอหน้าเดี๋ยวคุณก็รู้ เอ่อ ก็ได้ค่ะ คุณพลอยกิคุณพลอยกินอิ่มกินอิ่มยังครับ กินอิ่มแล้วค่ะ โอเคครับงั้นตามผมมานะครับ เออ คุณสุชาติทำไมต้องจับมือพลอยด้วยล่ะคะ ก็ผมอยากจับนี่ครับ มือคุณอุ่นมากๆเลย <laughs> งั้นเหรอคะ ใช่แล้วครับ ใกล้ถึงแล้วคุณ ใกล้ถึงแล้วคุณ ว้าว คุณสุชาติ โรงแรมที่เปิดใหม่ใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับ วิสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆครับ ค่ะ แล้วทางขึ้นอยู่ตรงไหนล่ะคะ ตรงอยู่ใกล้ทะเลอีกด้วย สวยมากๆเลย ใช่ไหมล่ะครับคุณพลอย ใช่แล้วค่ะ ไป ผมจองไว้แล้วนะครับ ค่ะ พินพนักงานโอ้ my god ไปครับ ห้องเรา อยู่ตรงนี้ครับคุณพลอย ตรงไหนเหรอคะ ว้าว ตรงนี้เลยครับ ไปอีกครับ ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ สวยใช่ไหมล่ะ ผมให้คุณ นอนกับผมคืนนึงได้ไหม เฮ้ย จะดีเหรอคะ ก็ไหนๆก็มาถึงแล้วอ่ะ ก็ได้ค่ะ เฮ้ย เฮ้ยแกสนุกมากๆเลยอ่ะ โรงแรมนี้อยู่ใกล้ทะเลด้วย ใช่ใช่จริงๆโห กินอะไรไหมคะคุณ ฉันจะสั่งให้ ไม่หรอกครับ นี่คุณพระอาทิตย์ก็จะใกล้ตกดินแล้วนะ สวยมากๆเลย ใช่ครับ สวยมากๆเลย สามเดือนเฮ้ยวันนี้ฉันมาเข้าเวรดึกอีกแล้ว วันนี้ฉันต้องคุย กับคุณสุชาติให้รู้เรื่อง ฉันจะบอกคุณสุชาติยังไงดี เฮ้ย ต้องไปบอกจริงๆแล้วแหละนะ อ่าสวัสดีค่ะ คุณสุชาติ สวัสดีครับ คือ หนู คือว่า ว่าอะไรครับคุณพลอย คือว่า พลอยท้องกับคุณสุชาตินะคะ ฮะ คุณพลอย ผมบอกแล้วไงว่า ให้คุณป้องกัน คุณต้องไปเอาเด็กออกเดี๋ยวนี้ ผมไม่รับผิดชอบ แต่คุณ สุชาติคะ นี่มันลูกของคุณสุชาติกับพลอยนะคะ ไม่ใช่ ผมรักครอบครัวผมอย่างเดียว ผมรักลูกและเมียผมอย่างเดียว ผมจะไม่มีวันทิ้งครอบครัวของผม แล้วพลอยล่ะคะ ผมจะให้คุณพลอยเอาเด็กออก แล้วเรื่องนี้ห้ามไปบอกใครเด็ดขาด ทำไมล่ะคะ ก็ก็ได้ค่ะ เฮ้อ ทำไม ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ฉันก็ต้องอยู่เข้าเวรต่อ จนให้ทุกคนกลับกัน หมดก่อนดีกว่า เช็ดน้ำตา อ้าวหวัดดีจ้า อ้าวหวัดดีแก แล้วแกดูเศร้าๆนะ ไม่ไม่เศร้าหรอก เฮ้ย ทุกคนกลับกันหมดแล้ว <laughs> ทำไมคุณสุชาติต้องทำกับพลอยแบบนี้ พลอยไม่เข้าใจเลย ยังไงพลอยก็ไม่ต้อง ยังไงพลอยก็ไม่เอาเด็กออก เพราะว่า เด็กคนนี้ เป็นลูกของพลอย ถ้างั้น เราก็ต้อง ตายไปกับลูกของเราเลย ชาติหน้าเราจะได้ไปเกิดเป็นคน แล้วเราก็จะไม่ได้ไปหลงรักผู้ชายชั่วอย่าง คุณหมอสุชาติ เช้าวันต่อมา เฮ้ย มีนางพยาบาลกระโดด ฆ่าตัวตาย เฮ้ย น่ากลัวมากๆเลย สงสัยน่าจะกระโดดเมื่อคืนนะเนี่ย อย่างนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งตำรวจเองครับ โรงพยาบาลก็อยู่นี่ เดี๋ยวรอให้ตำรวจมาก็ได้ จริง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 ด้วย โห น่ากลัวมากๆเลย ทำไมเขาถึงกระโดดฆ่าตัวตายล่ะเนี่ย ใครจะไปรู้ล่ะ โอ้ เลือดทะลักเลือด ออกจากปากหมดเลย อือน่ากลัว เอ๊ะ เขามามุมดูอะไรกันน่ะ เดี๋ยวต้องไปดูซะหน่อยแล้ว ฮะ นี่นี่นี่คุณ คุณหมอคะ ดูพยาบาลสิคะกระโดดฆ่าตัวตาย น่ากลัวมากๆเลยค่ะ เขาเป็นอะไรเหรอคะคุณหมอ เออ เออ ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ไปทำงานก่อนดีกว่าเรา งานสำคัญ เมื่อไหร่พยาบาลจะมากันเนี่ย เฮ้ย งุดเงดงุดเงด เอ๊ะแกเขายืนมุงดูอะไรกันน่ะ ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันไปดูกันเถอะ จ้าจ้า เดี๋ยวนะ นี่ชุดพยาบาลนี่แก หรือว่า พลอย พลอย ทำไมพลอยถึงต้องกระโดด ตึกฆ่าตัวตายขนาดนี้ เธอเป็นเพื่อนรักฉัน เดี๋ยวฉันแจ้งตำรวจเอง โอเค เฮ้ยโทรหาตำรวจดีกว่า ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ ขอแจ้งเหตุหน่อยค่ะ มีหญิงสาวพยาบาลกระโดดตึกฆ่าตัวตายค่ะ ได้ครับคุณ คุณพยาบาล เดี๋ยวผมไปตอนนี้แหละครับ ค่ะค่ะคุณตำรวจ ครับครับ เดี๋ยวผมจะไปตอนนี้แหละครับ มีเหตุมีเหตุรีบไปตอนนี้แหละ เหตุอะไรหรอคะผู้หมวด ก็เหตุหญิงสาวกระโดดตึกฆ่าตัวตายไงล่ะ หญิงสาวพยาบาลใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับ ไปไปไปพยาบาล โรงพยาบาลใกล้ๆเองเดินไปกันดีกว่า ครับครับ ค่ะค่ะค่ะ ออกหน่อยครับ ออกหน่อยครับ เข้าไปรักษากันได้แล้วครับ ค่ะ ศพนี้น่าจะตายตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะผู้หมวด โอเคโอเค เก็บร่างเขาไปซะ ค่ะผู้หมวด เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค งั้นเรากลับ ค่ะผู้หมวด ฉันจะคิดถึงแกตลอดไปนะยายพลอย ไปทำงานก่อนดีกว่า เฮ้ย วันนี้เข้าเวรดึกอีกด้วย นั่งทำงานก่อนดีกว่า นี่มันสี่ทุ่มแล้วนี่นะ เฮ้ย เริ่มกลัวแล้วเรา ทำงานไปก่อนเถอะ ฮ่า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  เอ๊ะ อะไรอยู่ข้างหลังน่ะ หันไปมองก่อนดีกว่า ไม่มีนี่ หรือหรือว่า เฮ้ย แอร์มันก็หนาวอยู่เหมือนกันนะ แต่ทำไมเหงื่อฉันออกแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วแหละ คุณสุชาติคะ จะไปไหนเหรอคะ อยู่นอน กับพลอยก่อนสิคะ อะไรเนี่ย พลอย คุณมาได้ไง ฉันก็อยู่ที่นี่แหละค่ะ เฮ้ย ช่วยผมด้วย ใครก็ได้ ช่วยด้วย เฮ้ย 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 ช่วยผมด้วยครับ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ย ต้องไปขอจะตำรวจช่วยแล้ว ตำรวจครับช่วยด้วยครับ ใครก็ได้ช่วยผมด้วยครับ ช่วยด้วย อ่าพลอยอย่ามาทำอะไร เราเลยนะ ว่าไงคะ ช่วยผมด้วยครับ มีอะไรเหรอคะ มีอะไรเหรอคะ ใจเย็นๆก่อนสิคะ อย่าเพิ่งวู่วาม ผีพลอยมันมาหลอกหลอนผมครับ พลอยไหนเหรอคะ ก็ผีพยาบาลไงครับ ที่กระโดดตึกตายมา เมื่อวันก่อนไงครับ ผมยอมรับผิดครับ ผมยอมรับผิดว่าผมเป็นคน ทำให้เขาท้อง แล้วเขาก็เครียดหนักเขาก็เลยกระโดดตึกครับ คุณผิดกฎ เลยนะ ฉันจะจับคุณเข้าคุก จับผมแล้ว คุณ คุณบอกคุณพลอยด้วยนะครับ ว่าอย่า อย่ามา หลอกหลอนผมอีก ค่ะค่ะค่ะใจเย็นๆก่อนนะคะเฮ้ยเฮ้ยอย่ามา เฮ้ย เฮ้ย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  พลอยอย่ามาทำอะไรผมเลยนะ ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ คุณพ่ออย่ามาหลอกหลอนผมเลยนะครับ